นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เปเชซี่เอ้ยไม่ใช่ เปเฟเจราซาซานะคะ ก็มาอยู่กับเปอีกแล้วนะคะใน อี พี สามนะคะ ก็โจทย์คือฮาโลวีนเลยค่ะ ก็มาถึงก็เป็นฮาโลวีนนะคะ ฮาโลวีน ฮาเลวีน ทุย ไม่เอาอ่ะ เอา เอ้ย ใครวะ ใครหรอ เจอจะอ้า ว้าว อีสตีฟหล่อมาก หล่อมาก นายเอาฮีโร่วายมาจากไหนแฟนโจ๊กเกิล ใครวะ ใครแฟนโจ๊กเกิล ตอบมา นี่ไง ฮาโลวีนปะ ใช่ ถ้าจำไม่ผิดนะ เปจะยิ่งชอบวาดผีใช่ไหม ผีน่าจะออกมาในตอนกลางคืน แต่เปจะลองวาดเป็นแวมไพร์ดูนะคะ เปมนะคะจะลองวาดเป็นแวมไพร์ แล้วเส้นผมของมันก็คือ เอาเอาพื้นสีอื่นดีกว่าเอาสีฟ้ากันละกัน แวมไพร์อาจจะขาวเฉอะนะ นายไม่ค่อยออกไปไหนเพราะว่านายเป็นคนกลัวแสงแดดนะคะ ถึงแวมไพร์ได้ขาวสวยฉี แวมไพร์กลัวกระสุนนะคะและแสงแดด ก็จะเทผม เอ้า ผมของแวมไพร์นะคะ <laughs> ฮาโลวีน อ๋อ แม่มดไหม ถ้าจะไม่ผิด แวมไพร์นะ เป็ดเจ้าตาให้มันน่ากลัวนะคะ เออตาอย่างนี้แหละ เอาเป็นตาสีแดงกันละกัน ทาค่ะ ทาลงไป อาจจะน่ากลัวนะ คลิปเนี้ย เออ เดี๋ยว ไม่ใช่ ต้องให้ขาวกว่านี้นะคะ เขี้ยวของมันขาว ใสออก What the fuck เธอวาดอะไรของเธอ เดี๋ยวจะเอาเป็นสีนี้นะคะสำหรับแวมไพร์เลย อีว่า ว้าว อะไรนี่ คืออะไร เธอสลับสีชัดๆ ไม่เห็นจินตนาการเลย ฮังเกอร์ เนี่ยเหรอ โครงการของอ้า ว่าสวยมาก ผู้ชายคนนี้ว่าสวยพิเศษ
ทีมล็อกหายไปไหนวะ มีไหม
ดูดิว่าสวยพิเศษเลยอะ ขอด้วยเถิด แวมไพร์สวยจุง อีบ้า อืม เปมอาจจะมาเล่นสองรอบนะคะ เอาอีบ้า yes เออ เดี๋ยวนะ วันนี้รอบเดียวพอไหม ยังไงขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เปมด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเปมแหลกอยู่นะคะบ๊ายบายจุ๊บมา